สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวที่ปกคลุมตอนบน อ่อนกำลังลงอีกค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา แต่ในตอนเช้าอากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ และมีหมอกหนา ส่วนภาคใต้ฝนจะเริ่มตกเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ แนวจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ อันหนึ่งลมหนาวกำลังปานกลางระลอกใหม่ก็จะลงมาค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะ ทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีฝนตกหนักในภาคใต้ตอนล่าง ส่วนตอนบนนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ โดยมีหมอกหนาบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันนี้นะคะ ภาคเหนือค่ะ ก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากก็อยู่ทางตอนบนของภาคนะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ จะทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น สี่ถึงหก องศาเซลเซียส แต่ก็ยังทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าได้อยู่นะคะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ทำให้ทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง อาจทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ บางแห่งค่ะ ในช่วงแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคตะวันออก ประกอบกับมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่พัดปกคลุมค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงเล็กน้อยค่ะ และในวันลอยกระทงปีนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบน สภาพอากาศเป็นใจค่ะ ไม่มีอุปสรรคต่อการลอยกระทงนะคะ ส่วนภาคใต้ขอให้ยังคงเฝ้าระวังตลอดช่วงค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังพัดต่อเนื่อง และคาดว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านค่ะ จะทำให้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ คลื่นลมก็จะแรงขึ้นด้วยนะคะ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส สรุปพยากรณ์อากาศโดยรวมค่ะ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ลมหนาวที่พัดปกคลุมตอนบนเริ่มอ่อนกำลังลง อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ลมหนาวระลอกใหม่กำลังปานกลาง ก็จะลงมา สอง ระลอกค่ะ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันออกพัดเข้าภาคใต้ ทำให้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ จะมีฝนตกหนักค่ะ อันหนึ่งลมหนาวกำลังแรงอีกระลอกก็จะลงมานะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมค่ะ รอตั้งรับนะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย